ก่อนนะเฮ้ย อย่างนั้นขอส่งกล้องให้กับคนที่กดไลค์คลิปนี้
เออนี่ผ่านเอ้าใครส่งกล้องมาเนี่ยงั้นขอส่งกล้องให้คนที่กดติดตามคลิป
กล้องเลยวะเนี่ย ขอส่งกล้องไปคนที่ร้องไห้เหมือนกันแล้วกัน
กล้องมาอีกแล้ว ได้ขอส่งกล้องให้กับ Skibidi Toilet เลย
โอ้ย กล้องมาจากไหนเนี่ย กล้องมาจากไหน โอ้ my god แล้ว Skibidi อะไรก่อน แล้ว Skibidi อะไรก่อนผมไม่ใช่ Skibidi นะ ผมไม่ใช่ Skibidi นะ ผมเป็น เด็กนักเรียนเนาะ ไม่ใช่ Skibidi นะ งั้นขอส่งกล้องให้กับ กระเทยพันล้านปี อือหือ ไปเล่นดีกว่า อือหือมาเล่นดีกว่า อะไรอะ อะไรอะทำไมกล้องมาจากไหน เอออืมเออเอิม ขอส่งกล้องให้กับ คนที่ คนที่ติดเกมมากที่สุด